Yeah, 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 okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain, I got Lincoln on my brain. Whoa.
ก็ หกโมงกว่าน้องมันทักมาชวน มา ปาร์ตี้ มีอยู่สองสามคันอันนี้คนที่ชวนก็เป็น เอ็ม ที ศูนย์เก้า นะครับ ก็เลย ตอนแรกก็บอกว่าดึกแล้วไม่อยากออกมา ก็เอาสักหน่อย ไม่ได้ขับรถมา สามสี่ วันพอดีจอด แล้วไม่สตาร์ทมาเลยไม่ขับมาเลยเดี๋ยวก็ดับอีก แบตหมดอีก เนาะก็เลยออกมาแว้นซะหน่อย ทักมาก็เย็นแล้วด้วยห้าโมงกว่า โอเค มาหาน้องมาหน่อยสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ก็ยังดี ก็ไม่ได้เจอเขานะครับพักนึงแหละ สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ละ เห็นน้องมันบอกว่ากลับเพิ่งกลับมาจาก ขอนแก่นขอนแก่นหรืออุดรนี่แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็เลยลงมาแถวตลาดลาวดีกว่า แถวนี้ก็ขับผ่านประจำอยู่แล้วเพราะว่าผมขับผ่านมาทางนี้ในการมาทำงาน อ่าบ่อยอยู่แล้ว แถวนี้ก็ชุมชนคนทำงานนะครับ คนเยอะมาก ยิ่งวันไหนเทศกาลนี่ไม่ต้องถามเลย หรือวันไหนฝนตกนะโอ้โห ติดยาวถึงนี่เลยนะ ไป เราก็ไปหาเขาหน่อยแล้วกัน ไม่รู้ว่ากินอะไรกันเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกที ครับตอนแรกก็จะไปพีมวายก็โอ้ พีมวาย คนน่าจะเยอะอีกแน่นอนวันนี้วันศุกร์อ่ะ ไปก็ ก็มีแต่คนครับ ไม่รู้จะไปทำอะไร จริงๆก็อยากนอนนะวันนี้ อยากพักผ่อนโอ้พี่ก็มองตกใจโทษทีครับ ทอลั่นไปหน่อยโทษทีครับพี่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ค่อยลั่นเท่าของกูเลยวะ <laughs> ของกูดัง เอาวะลองหน่อยลองหน่อย โอ้ย คลัตช์นิ่มมากเลยอะ ไม่ได้ขับนานเลยรู้เรื่องเลย มันไม่เหมือนรถเรานะ รถเรามันรู้จังหวะคลัตช์หมดแล้วไงแม่ง เอานะ ซี บี ทรงมันก็ขับง่ายอะ มันไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือน อาร์ วัน เลยวะปวดหลังใช่ไหม บอกเกียร์อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยเกียร์หนึ่งโอเคเห็นละ โอเคขับสบายกว่ากันเยอะ <laughs> สบายใจด้วย มาแม่งมาเยอะทีนี้มึงเอ้ย แล้วทีเดียว บอกแล้วบอกบอกคนนี้ข่าวไหมไม่ค่อยข่าวนะไปเอาเย็บกินไปเดี๋ยวไอ้ใจเอาเอามา เออคนดูสี่ห้าพันก็ไม่น่าเชื่อว่ามีคนคนดู แล้วก็ป๊อป ต้องเมียแล้ว
รายงานก่อน
กูบอกให้มึงไปรับมา
ร้านดอนน้อย
เอานะร้านนี้ อุดหนุนได้เส้นไหว้ก่อนอ่า
ไหว้มาทำต้องต้องแวะนี่ก่อน
ก็จะชะลอทีนี้ถ้ามี
ทางผ่าน
วัยรุ่นคอเต่าเนี่ย กลับแล้ว อ๋อ
อ๋อไปงานศพไปงานศพ
หลุมอ่า หลุมนี้
แม่หวานเจี๊ยบ
นี่ต้องระบุต้องระบุสีด้วยดิเห็นไหม
เออ
ยังติดอยู่เนี่ย นี่ก็ติดอยู่เนี่ย
ตามพี่ไปร้อยหนึ่งค่าน้ำมันไปรีบไปรับมา กูบอกว่าอยากเจอหน้าต้องสี่ทุ่ม ที่
แพ้เนี่ยพวกนี้เขามีกันหมดเนี่ย
เนินอยู่ใกล้เนาะ ท่องทำบัตรพี่ลองเลยลองเลยพี่ลองให้
เดี๋ยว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 ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่
บ้านกูเราเว็บร้อยร้อยยี่นะบ้านกูอะเว็บไอ้น้อยไอ้เนี่ยชื่ออะไรไอ้นั่นน่ะ ดีไหมขับเลยเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลงนู่นแล้ว
ผมก็ถามอยู่ว่าใคร
ตามมาตามมาเขาร้อยยี่กันหมด มันเต็มรถก็ไม่ให้มีด้วยเก็บรถเล่น บอกเลยบอกเลยบอกเลย ไปเอาดิ เดี๋ยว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 ขากันอยู่นะเดี๋ยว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  อ๋อมาแล้วนะคุณยงมาแรกเลยนะ ไอ้ไม่ใช่หรอกคือคืออื่นเขากินเขากลับบ้านไงแต่นี่กินพอรอหอยอยู่
บ้านนี่โอ้ยบ้าน บ้านฉางแล้ว
เพื่อที่ คุณนั่งมาก้องกูหรอกไปเจอกันครับรอบหน้าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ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 เจอกันเจอกันมันไม่ที่ลงก็เฉยหรอกที่มาเนี่ยไอ้นี่มันก็เล่นกล้องจังเลย เชื่อเลยนะ มีเมียยัง
เมียแล้วครับ
อะไร
ใครใครมีเมียครับ
ตามหาผัวอยู่
อ๋อโอ๊ตเหรอโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมีเมียแล้วใช่ไหม
มีเมียยังโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มีไม่มีคนซ้อนแต่มีคนถ่ายคลิปข้างหลังคืออะไรวะ
อ่านั้นรถน้ำมันหมด
<laughs>
ใจหรือเปล่า รถน้ำมันหมดไง เห็นดึกแล้วไง
เหรอ
ดำทั้งคู่เลยนะ
เอาถึงรถจะดำแต่ใจก็ไม่ดำนะ ไปก่อน